อ้วอ้วอ้วดูก่อนดูนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วกำหนึ่งพอดี ไป เดี๋ยวไปทำอาหารให้พี่หมื่นก่อน ใส่เต้าเจี้ยวไหม ไม่ใส่ดีกว่า เอาแค่นี้แหละ เราจะใส่เต้าเจี้ยว กลัวมันไม่อร่อย เสร็จแล้วนะคะ ผัดไปเหลือนิดเดียวเอง <laughs> กระทะหนัก กระทะหนักมือเจ็บเพื่อนๆ ยายโดนหนามไอ้นั่นทิ่ม ทำไมมันเนี่ยมันบวม ทิ่มตรงนี้ ตอนทิ่มนึกว่าหนามมันฝังอยู่ข้างใน ที่ไหนได้มันไม่ฝัง แต่ทำไมมันเจ็บ เลือดก็ออกนิดเดียว บวม หนามกุหลาบ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ ไปกินกันชิมกันว่าจะเป็นยังไง ผักบุ้งไฟแดง <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มายายจะพาชิมแป๊บหนึ่ง วันนี้กินในบ้านนะคะ กับข้าวเยอะ กินนอกบ้านไม่ได้ <laughs> คนไปไม่ไหว เอ้ย เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยว่าจะเป็นยังไง ตอนแรกยายนึกว่าเหนียวเนาะ เอามาแกงมันก็อร่อยดี ไม่เคยผัด ครั้งแรกที่ผัดเนาะ ยำเคยยำแล้วเด้อยำ เดี๋ยววันหลังจะพายำ เดี๋ยวมีมะนาวก่อน ก็อร่อยดีเนาะ เหมือนอะไรอะ มองไม่ถูก มันก็เหมือนผักทั่วไปนั่นแหละเพื่อนๆ ถ้าใส่ไอ้นั่นไป เต้าเจี้ยวไปก็ผักบุ้งไฟแดงเลย โอ้ มันจะแก่หมดก่อนหรือเปล่าเนาะ รอไข่เยอะว่าจะทำไข่เค็ม ไข่เค็มกินกับข้าวต้ม ไม่มีไข่เค็มก็เอาปลาเค็มมากินกับข้าวต้มดีกว่า ผัดผักบุ้งไฟแดง <laughs> เมล็ดผักบุ้งมีนะ แต่ยังไม่ปลูก <laughs> ปลูกไปก็เยอะเนาะ เมล็ดผักบุ้งนะ ปลูกไปก็ผักเยอะแยะเนาะ ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยยังไม่ปลูก เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยปลูกในบ้านผัก รออีกนิดหนึ่ง รอผักเริ่มหมดก่อนเนาะ ช่วงนี้มันผักป่าแล้วก็ผักป่ามันเยอะเนาะ หลังหิมะหมดผักป่ามันเยอะ ดูดิ แรดิชก็ไม่ได้เอามากิน แก่หมดแล้ว ตรงที่อื่นปล่อยได้ ปล่อยให้มันเป็นดอก แต่ตรงแครอทต้องถอนออก เดี๋ยวแครอทไม่โต รสชาติมันก็คล้ายๆ ยอดถั่วลันเตาอะ อร่อยอยู่ ใช้ได้อยู่ แต่มันไม่มีแบบกลิ่นอะ กลิ่นอะไรอะ มันไม่มีกลิ่นที่จะมาเปรียบเทียบ เหมือนชะอม มันก็มีกลิ่นของมันใช่ไหม กระเฉด กระถิน อันนี้ก็กลิ่นผักบุ้งไปแล้วกัน ผักบุ้งมันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะ ก็ถือว่าผักบุ้งนั่นแหละ ผักบุ้งไฟแดง <laughs> ผักบุ้งไฟแดง อร่อยอยู่ ใช้ได้อยู่ ปลอดสารพิษ ดีกว่าซื้อ แค่นี้แหละเพื่อนๆ ยายขอกินก่อนเด้อ ดูดิ ยายเป็นคนจริงๆ <laughs> ไม่ชอบกินอาหารหลายอย่าง กินอันนี้จะหมดแล้ว ลืมไปเลยอันเนี้ย อร่อยใช้ได้ อร่อย ยายเป็นคนไม่ชอบกินผัก ไม่ค่อยกินผัก แต่ก็โอเคอยู่ หมด กระเทียม นึกว่าฝนจะตกวันนี้จะไปถอนกระเทียม ตกมาสองสามเม็ด <laughs> ตกมาสองสามเม็ด มา ทีนี้ก็อันนี้ต่อ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ เอาแล้ว บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ